เฮ้ย วันนี้เหนื่อยเป็นพิเศษเลยครับ รู้สึกเหมือนพลังงานหมดเกลี้ยง ว่าแต่ทุกคนเคยเป็นแบบนี้ไหมครับ วันที่อะไรอะไรก็ดูไม่เป็นใจ อยากจะฮีลใจตัวเองแบบเร่งด่วน ผมมีเคล็ดลับที่ได้ผลจริงมาแชร์ เมื่อก่อนนะ เวลาเจอเรื่องแย่ๆ ผมก็จะหมกตัวอยู่แต่ในห้อง ฟังเพลงเศร้าๆ กินแต่ของหวานๆ แต่รู้ไหมครับ มันไม่ได้ช่วยอะไรเลย แถมยิ่งแย่ลงไปอีก จนวันหนึ่ง เพื่อนผมทัก แก แก ลองไปเดินเล่นในสวนสาธารณะดิ แกไม่เคยออกไปเจออะไรเขียวๆเลยนะ ตอนแรกก็ขี้เกียจนะ แต่สุดท้ายก็ลองไป ปรากฏว่ามัน work มาก แค่ได้สูดอากาศบริสุทธิ์ ได้เห็นต้นไม้ใบหญ้า ได้ยินเสียงนกร้อง มันช่วยให้ผมรู้สึกผ่อนคลายขึ้นเยอะเลย ยิ่งไปกว่านั้น ผมยังได้เห็นคุณยายคนหนึ่งกำลังรดน้ำต้นไม้ แล้วแกก็หันมายิ้มให้ผมด้วยนะ เป็นรอยยิ้มที่อบอุ่นมากๆ ตอนนั้นผมรู้สึกเหมือนได้รับพลังบวกเต็มๆ ตั้งแต่นั้นมาเวลาที่รู้สึก down ผมจะออกไปเดินเล่นในสวนสาธารณะเสมอ มันเหมือนเป็นการชาร์จแบตเตอรี่ให้ตัวเองเลยครับ ลองดูนะครับ ถ้าวันไหนรู้สึกเหนื่อยล้า ลองออกไปสัมผัสธรรมชาติสักหน่อย อาจจะช่วยฮีลใจคุณได้เหมือนที่ช่วยผมก็ได้ รับรองว่าได้ผลแน่นอน